ต้องทำตามที่อาจารย์สั่งห้ามเกร็งถ้าเกร็งยิ่งเกร็งยิ่งเจ็บยิ่งปวด หายใจลึกๆ นามานังสมโถยตโถยตถาแห่งนามาทั้งหลายดุเดชเดชะพระอาจาริยะเจ้าพึงหมายชื่อว่าตะกุดพญาเสือซุ่ม อนุปติทานังอุตโยคโตทาหันอันใดเป็นไปบ่ได้สำเร็จพระอาจาริยะเจ้าพึงสำเร็จให้แล้วด้วยสูตรนี้อัตถิมัสมิงกายเยเกสาโลมานาขาทันตาตาโจมังสังละหาลูอัตถิมิจังวะกังหัตถิยังจักรังกิโลมะกังปีหกังปะปาสังอันตังอันตะกุนังอุตริยังลิตักเป็น ปิตังเสมังบุโพลิตังเสโตเมโตสุวัสสะเขโลสิงคาลติกามุตังมัตตะเกปัตลุงกันติขันห้าธาตุสี่อากาศ32ลมหายใจเข้าออกพุทโธตะวันทั้งเก้าวสังวิโรปุสะอุภะ หัวใจของพญาเสือซุ่มพยัคโคจะทะสามิอะพยัคโคจะทะสามิอะพยัคโคจะทะสามิอะที่อยู่ในเนื้ออยู่ในหนังอยู่ในจิตอยู่ในกายอยู่ในแผ่นทองแดงตะกรุดเสือซุ่มมหาอำนาจมหาอำนาจมหาอำนาจอยู่ยงคงกระพันจาตีแขวคาดปลอดภัยมหาอำนาจใครเห็นก็เกรงกลัวบารมีพญาเสือซุ่มนะมะพะทะนะมะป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 ะทะจะพะกะสะพะกะตะจะกะตะจะพะตะจะพะกะนะโมพุทธายะอาสังวิโรปุสะปุภะตามปะตังปะการเตโตตถาอาหะตามปะตังปะการเตโตตถาอาหะตามปะตังปะการเตโตตถาอาหะมหาอำนาจมหาอำนาจมหาอำนาจใครเห็นก็เกรงกลัวบารมีพญาเสือดุยังใดให้ดุยังเสือ ตื่นขึ้นมาพญาเสือซุ่มดุขนาดไหนตื่นขึ้นมาพยัคโคพยัคฆาพยัคฆาพยัคโคนะโมหะมือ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 หึมหำหะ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 โอมข้าจะปลุกมนปลุกยันมนทนปลุกทั้งครึ่งเนื้อปลุกเลือดตื่นเดินขึ้นมาปลุกอักระอืออะปะทำนามานะอะโนโกนะกะโกโอโนอะนะอะกังลือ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 รักษาชาวคำตื่นเดือมาพุทธังกำบังกันหน้ากันหลังกันตะลุกลูกเป้าทั้งมิตาปุกุจะปะอุมาอามาอยู่ประจำในร่างกายยาคงทั้งปานลงหุ่นกำบังทั้งนั้นขึ้นมานะสู้มาสู้พุทโธขึ้นมานะทะละพระสิทธิพญาเสือซุ่มตื่นขึ้นมาพญาโคพญาคาพญาคาพญาโคนะโมหะมือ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 หึมหำหะหึมหำหะหึมหำหะเสือดุยังได้ให้ดุยังเสือพญาโคพญาคาพญาคาพญาโคนะโมหะมือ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 หึมหำหะหึมหำหะหึมหำหะโอมพญาเสือเหลืออยู่ตรงเก้าเราหน้าต้องเป็นกระเมาลายแต่หัวห่อทองเสียงกูก้องไปทั่วแผ่นฟ้าและแผ่นดินเมื่อกูทะยานออกหากินฝูงนกและฝูงเนื้อทั่วพงไปตากูใสคือแก้วเที่ยวกูคือคมขวานสองเล็บตีนกูคือแมงป่องสองทบน่องกูมีงูเสาเหล่าคิงกูสูงกว่าท่านชวะสองกาบหน้ากูมีพระโมคคัลลายืนย้อนดาบโอมสิทธิสวาหะนะอาอาโยพยาโคพยาคาพยาคาพยาโคระโบหำหึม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 หำหะหึมหำหะนึมือพือถือนะมะพะทะนึมือพือถือนะมะพะทะพยาโคจะพะคีเสอิพยาโคจะพะคีเสอิพยาโคจะพะคีเสอิเสือดุยังได้ให้ดุยังเสือพญาเสือซุ่มตื่นขึ้นมาคำรามเสียง เสียงของเจ้าดุขนาดไหนหึมหึมหำหำหึมหึมหำหำหึมหึมหำหำนือมือพือถือนะมะปะทะนือมือพือถืออาหังนุกาหังนุกาหังนุกาปยโคปยคาปยคาปยโกนะโมหำหึมหึมหำหะหึมหำหะหำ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 ตื่นขึ้นมาพญาเสือดุขนาดไหนตื่นขึ้นมาสาธุกาตะวันตะวันโมพุทธายนะโมปัตตะจะปะกะตะกะมะตะจะอปตะจะปะกะกะนะปะยะกะยะนะมะระปะตะละติกีตะปิอิกาวิติเจเจโรนิจิปิติกิตุตามะนิอิตาปะมิวุตตังมิตาปะมิตตะตังอินะปะติ จักวิอิติมุนิอิทิยามิติติอุริสติมาปะตุยะนะกะเลมาปะนะกะมากินามิติปะติอตนะมะกะขาวิปะตุตะกะนะตะวะติตินิยมปะตะอากตะตะตะปะระวะปะคะปะติวาจาอุมะอาจังตะหะจานะตังจิโมนะตังจิปินะติติมุตุสานะโสนะสาโอกะโกกะโกเตโกปะโกอนะกะโอเสตะปะโมสะโสหานังอัตตะจักหังปะจาวตังตะตังมะมังนะกังนวะตมะจานังตันตินิกังสมะปะยามะตามะกังทีหังอังอะตะยะระดังมะพะมะตังมะตะตะนะนะมะกะตะตะติมินะตะโสนิอังคเตตะอาอายวะตะพะปะตะนะมะตะวะมะมะมะนะจนะปะสะระหะอีติอาจจะกะโตปะละตะจะจะมะจะกะติตะจะปะนะอุเออปะตะอนะอปะจะเวตะพุตะอิทะนะมะกะยะตะยะจะกะสนะนะตะตะจะตะตะตะนะนะตะตะกะตะตะตะนะตะมะสหะกะมะอุมะกะมะอุมะสะอภิมะอะอุเมอะมะอุนะมะอะอุนินะอะอุกะยะตะกุปะตะจะตะกุอะปะสุอุอะเออุอุอะอะอุ ติวังพุตังติวังปมาตันติปุติงตุตะเตเตเตตะปะติกลาวิเกตะละตะนิอมตติปาติจมิอีเรจนิอิติตุกโตรังพุทโธนะโมพุทธายะมหาอำนาจเสือดุยังใดให้ดุยังเสือเสือดุยังใดให้ดุยังเสือคงหนังคงเนื้อคงเนื้อคงหนังคงหนังคงเนื้อคงเนื้อคงหนังประสิทธิคุณครูนะโมพุทธายะประสิทธิคุณครูนะโมพุทธายะประสิทธิคุณครูนะโมพุทธายะ เสือดุยังใดให้ดุยังเสือ